พูดกับคิดอันเดียวกัน พูดกับคิดอันเดียวกันทำกับคิดอันเดียวกันเขาเรียกจริงใจ แต่ถ้าไม่จริงใจก็คือพูดอย่างหนึ่งใจคิดอย่างหนึ่ง ใจคิดอย่างหนึ่งแต่พูดไปอย่างหนึ่ง ทำไปอย่างหนึ่งคิดไปอย่างหนึ่งอันนี้เขาเรียกไม่จริงใจ ในโลกก็มักจะเป็นอย่างนี้ มักรักษาเรื่องมารยาท แต่มารยาทที่ตลบตะแลงตอแหลปลิ้นปล้อนหลอกลวงก็คือการโกหกเลย มารยาทของสังคมโลกจึงเป็นสังคมโกหกตลบตะแลงตอแหล ไม่จริงใจต่อกัน จริงใจก็หมายถึงอย่างไรเป็นสติให้กัน เป็นสติให้กัน ชี้ผิดชี้ถูกให้กัน อะไรผิดก็ชี้ให้เห็นอะไรถูกก็ชี้ให้เห็น อะไรเป็นกลางๆก็ชี้ให้เห็นอะไรเอียงก็ชี้ให้เห็น อย่างนั้นเขาเรียกว่าจริงใจ แต่ในโลกหาความจริงใจยากแม้แต่เรื่องศาสนา ก็ไม่มีความจริงใจ ไม่ใช่ศาสนาไม่จริงใจไม่ใช่พุทธเจ้าไม่จริงใจพุทธเจ้าจริงใจแต่ สาวก ที่มาบวชไม่จริงใจ เอาเรื่องพิธีการตายมาหลอก หลอกว่าไปสวดแล้วนำวิญญาณของคนตายไปสวรรค์นี่ก็ไม่จริงใจ ถ้าจริงใจก็หมายถึงยังไงจริงใจจริงใจกับญาติโยมพูดยังไงเออโยมเอ้ยคนตายน่ะถ้าเขา ทำทุจริตด้วยกายวาจาใจเขาทำชั่วฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามกินเหล้าพูดโกหก ตายแล้วย่อมไปทุกขติวิบัตินรก ถ้าเขาละเว้นฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเขามีหิริโอตตัปปะ เขาอายบาปกลัวบาปกตัญญูรู้คุณต่อมารดาบิดาเมตตาปราณีเสียสละเผื่อแผ่จะตายแล้วย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์เป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ อย่างนี้จริงใจ แต่ถ้าไม่ได้ เลวระยำหมา โยมเอ้ยมีพระไปหลายๆไปสวดน่ะดีแล้วเป็นบุญเป็นกุศลเนาะบารมีเขามากเนาะ นี่เนี่ยคนเขารวยเขามีพระมาหลายอย่างนี้นี่นี่ไม่จริงใจ นี่ตอแหลแหละ ตอแหล และเอากันก็เหมือนกันตอนเอากันไปร่วมกินเป็นฝูงๆนี่ไม่จริงใจ ถ้าร่วมเป็นฝูงๆเอากันทำไงบอกยังไงถึงจะจริงใจ ถ้าเขาแต่งงานบอกยังไงจริงใจกูส่ง เออลูกเอ้ย ลูกเอ้ย อ่าลูกนะอยู่ด้วยกันเอากันแล้วมันจะต้องมีห้าสี่อย่างนะลูกนะ นี่จริงใจพูดอย่างนี้ ไปให้พรอย่างนี้เลยเนอะสักเนอะถ้าใครเอากัน หนึ่ง ถ้าเอากันนี่เนี่ย เอากันตายคากันเลยเอาจนตาย สองเอากันแล้วก็ทิ้ง เอาไหม สาม เอากันแล้วก็อดแห่งอดรา สี่เอาแล้วก็เจ็บทนให้เขาเอาเจ็บเจ็บเจ็บเอาถ้าผู้ชายก็คอรอเอาไม่ได้ผู้หญิงก็ อึดอยากอึดอยากอยากอึดอึดอยากเพราะผู้หญิงอยากผู้ชายทำไม่ได้ก็อึดอยากอึดอยากอึดอยากลงไปให้พรอย่างนี้เนอะ สูจะต้องได้อย่างนี้แหละนี่จริงใจถ้าจริงใจต้องพูดอย่างนี้ถ้าไม่จริงใจเออสูถืออยู่มือเท้าทอดทองกระบองยอดยกมือลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองไอ้นี่ไม่จริงใจ หรอก เต็มบ้านเต็มเมืองนี่จะส่งเรียนได้ไงล่ะเหนื่อยที่ใจหาเพื่อจะจบแต่ละคนเนี่ยเขาไปก็ดื้อด้านดันทุลังเขาไปก็ไปหาผัวหาเมียคาโรงเรียนชอสอก็ทองป่องก็ล็อกไปแล้ว เอางั้นนี่ ฮะ นั่นไม่จริงใจถ้าจริงใจก็ต้องบอกว่าหนึ่ง เออถ้าสูเอากันแล้วสูจะต้องเป็นดังนี้หนึ่งสูเอากันจนตาย ตายคากัน และสูก็ต้องเป็นไม้ ผัวเป็นแม่ห้างเมียเป็นแม่ห้างเออว่างี้สูจะต้องตายจากกันว่างี้ไปให้พรอย่างนี้เลยเด้อสอง สูเอากันแล้วก็ทิ้งกันเพราะสูปรับกันเขากันไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ก็เลิก ทิ้งหรือว่าพอมีพยาน พอฝ่ายหญิงมีพยานฝ่ายชายมีพยานเอาผัวใหม่ทิ้งเอาเมียใหม่ทิ้งเพราะเมียเป็นพยานแหละล่ะ เมียเป็นพยานยังไงวะเมียเป็นพยานคือข้างล่างมันก็ยานข้างบนมันก็ยานก็เลยเอาใหม่ ถ้าผัวข้างล่างยานข้างบนบนก็ยาน ยานก็ผู้หญิงก็เอาใหม่เพราะมันมีพยานว่างั้น นี่เรียกว่ามันทิ้ง อย่างนี้ไปพูดอย่างนี้ในงานในงานแต่งถึงจะเรียกบริสุทธิ์ใจ แล้วก็ถ้างั้นก็ทนอยู่เจ็บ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 อะไม่มันสักนิด คนเจ็บทนปวดให้เขาเอาอยู่นั่นแหละทรมานสู้จะต้องเจอนี่เขาคิ้วนี่ว่างั้น แล้วไม่สู้ก็อดแห่งอดราผู้หญิงก็มดผู้ชายก็มดเหมือนตะเกียวยายตุ๋มนี่นั่งอึดแห่งอึดราอึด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 ว่างั้น ถ้าอึดอยากอึดอยากไงรู้ไหม ผัวทำไม่ได้เมียก็อึดอยากอึดอยาก เพราะนั้นถึงอึดอยากล่ะอึดแต่มันถึงอยาก อึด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  ก็เมียเมียน่ะ ผัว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  ผู้หญิงน่ะให้เขาไม่ได้ ผู้ชายก็ร้องอืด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 อยากอยากอยาก เอ๊ะอืดอืดอยากคนอะไรนกกลุ่มมันอืด อืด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 สู้ได้ก็แล้วสู้จะต้องเป็นแบบนี้แหละวางนี่จริงใจถ้าจริงใจต้องพูดแบบนี้ต้องเจอแน่ๆ ถ้าไม่งั้นสูก็ต้องตายจากกันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสูก็จะต้องรอตาพกตาบวม แล้วก็โหยหาเขาห่วงเขาอ่ะ นี่สูเอากันจะต้องมีเรื่องแน่ๆว่างั้น นี่จริงใจ อยู่ในโลกก็มีแค่นี้ จริงใจต่อกันมีอะไรหันหน้าเข้าหากันแล้วพูดกัน เป็นไงเดี๋ยวนี้แม่มึงเอ้ยว่างั้นเออหมดแล้ว มันแห่งเชยเยอะเชยเยอะหมดแล้ว เหมือนกับ นาบนโคกไอเหมือนกับทางบนโคกเจ๊กอยู่ เหมือนโคกเจ๊กอยู่เนี่ยแห่งเพาะนั่นแหละเดี๋ยวนี้เป็นงั้นแล้วแห่งแค่เนี้ยว่างั้น ผู้ชายก็เหี่ยวปอจอดแปดเนี่ยว่างั้นมดท่าแหละว่างั้นและยังอยู่ไงล่ะเอออยู่เป็นพี่เป็นน้องกันนะ อยู่สั่งบารมีสั่งสมบุญทานการกุศลไป พิจารณาว่าเสื่อมไปสิ้นไปเหี่ยวไปย่นไปเป็นพยานไป ยานตรงเตงไปอะไรไปเห็นอย่างนี้เห็นสัจธรรมอาจารย์นี่ชอบดูอะไรรู้ไหม บ้านร่างๆตะหนึ่ง แกทำบ้านแบบนี้ให้เราที่ที่กะทิแบบนี้นะแบบไหนอ่ะแบบที่มันทรงเซเซนี่นะ กระท่อมนาเอียงเอียงแล้วก็เปิดทางหนึ่งพอแบบพอแบบลมมาก็โซ่โซ่ บ้านดังร่างนะ แบบนั้นเราชอบ ร่างกายก็เหมือนกันมันจะไปสู่ตรงนั้นแหละจิตใจก็เหมือนกันไปสู่ตรงร่างร่างนั่นแหละ แห่งกรอบเกรียม เหมือนโคกแห่งแห่ง เหมือนนาแห่งแห่งนาโคกแห่งแห่งอะ ลมลิ้วลิ้วลิ้วนั่นคือชีวิต ไปถึงจุดนั่นมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ ไปงานตายงานแต่งงานบวชไปไหนก็ต้องไปเห็นอย่างนั้น ไปก็ไปวัดไปวัดเหมือนกันแต่ไปวัดอย่างที่เราไปกันน่ะ ไปวัดอะไรวัดกำแพงเพชรน่ะ เห็นกองหินอเนาะแอแยะเห็นพุทธรูปหัวรุดหัวขาดอเนาะแอแยะนั่นน่ะ นั่น เห็นแบบนั้นอเนาะแอแยะแบบนั้นนั่นคือจริงใจจริงใจคือพูดเรื่องจริงๆจิตใจก็ได้สลดหดหู่ จะได้ไม่หึงเหอฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมอยากสะสมของในโลกมาก ได้มัดเนี่ยไม่มีอะไรหรอก ได้มาทิ้งไว้ในโลกมัด เอาบ้านก็เหมือนกันเอาทิ้งไว้ในโลกมัด เอาผัวเอาเมียก็ทิ้งกระดูกไว้ในโลกมัด เอารถก็ทิ้งเหล็กไว้ในโลกมัด เอานาเอาไร่ก็ทิ้งดินไว้ในโลกมัด เอาอยู่เอาอาศัยดีๆก็ทิ้งไว้เป็นกองหินกองทรายเอาเนาะไอ้เนี่ยมัด เอาหินเอาดอนดีๆก็ทิ้งเผาทิ้งมัดดอกนี้ เผาทิ้งมัดทั้งสองอย่าง และอยู่ตรงไหนก็นี่ มันก็อยู่ตรงมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเห็นสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง อนิจจาวตาสร้างข้าลาพระสวดนั่นแหละ สวดไม่ได้สวดให้ผีตายฟังนะ สวดให้พวกเราเนี่ยฟังว่าเออ มันปรุงแต่งขึ้นมาก็เสื่อมไปสิ้นไปเราคิดไปก็เสื่อมไปสิ้นไปคิดสุขก็เสื่อมไปคิดทุกข์ก็เสื่อมไป คิดเป็นบุญก็เสื่อมไปคิดเป็นบาปก็เสื่อมไปคิดกลางๆก็เสื่อมไปสิ้นไป ไม่มีอะไรอยู่คงที่เลย เห็นมันเสื่อมไปสิ้นไปตลอดกาลตลอดเวลาอย่างนี้ อย่างนี้จริงใจ คนจริงใจแปลว่าเขาจะบอกขุมทรัพย์ให้เรา ขุมทรัพย์คือความจริง ไม่ใช่ขุมทรัพย์ที่ไปกอด ไปกอดทองกอดเงินกอดทรัพย์กอดลูกกอดผัวกอดเมียกอดไร่กอดนาไม่ใช่ไอ้ย่างกอดของทิ้ง กอดของเน่าคามือมันสุกมะม่วงสุกมันจะเน่าคามือ มันสุกเน่า ซุกที่เราถืออยู่คือซุกเน่าเน่า ซุกที่เน่าได้ผัวนานๆก็เน่า ได้เมียก็เน่าได้ลูกก็เน่าได้พ่อแม่ก็เน่า มันจะเน่าแบบนั้นแหละ เป็นปุ๋ย ลงแผ่นดิน อย่างนี้จริงใจ ในโลกนะถ้าหัดพูดจริงใจต่อกันมันไม่มีมายาหลอกกันดอกเป็นไงมันมีทำงานเป็นยังไงลูกคนนั้นมันได้เงินเท่าไรลูกคนนั้นอันนี้ไม่จริงใจ สวมหน้ากากหลอกกัน ไอ้ลูกดีแต่มีงานการทำดีมีลูกเต้าเขาดีนั่นถูกหลอกทั้งนั้น ไอ้เฒ่าหัวงูก็ถูกหลอก ไปเลี้ยงหลานอาจารย์จริงจ้ะอาจารย์จริงจ้ะไอ้บ้านั่น ไปเที่ยวโลกสีขาใหญ่นั่น อันนี้ไม่จริงใจเขาหลอกใช่อย่างครูส่งนี่ไม่ครูส่งเป็นครูดีเวลาสอนนี่ถ้าไม่มีครูแต่โรงเรียนก็ไม่เป็นโรงเรียนดอกเด็กถ้าแกอยู่นี่โรงเรียนอบอุ่นแท้ๆหนึ่งเขาหลอกใช่แล้วนั่นไม่จริงใจ จริงไงเถ่ายีใจหาแล้วเขาก็หลอกผัวตายแล้วก็ยังหลอกใช่อีกอะ เมื่อก่อนนี่ก็ว่าเออไปทำเมื่อ ครูให้ครูก็ได้สอนไปประคองกันไปนี่ตายแล้วก็ยังอีกแหละถูกเขาหลอกอีกแหละอะไรหลอกอะเสียงเลยเว้ยแก่คนเก่งแก่คนแน่แก่คนดีแก่คนสามารถแก่คนเป็นหลักเป็นเกณฑ์แก่คนเป็นมีศีลมีธรรมแก่คนซื่อสัตย์สุจริตแก่คนมีความรู้ความสามารถแก่คนดี จริงใจไหมนั่น หลอกเขาหานี่ก็ยินดีให้หลอกอีกนะเออเอามาลากคอไปเป็นขี้ขาใหญ่ เงินก็ไม่ได้แล้วนะเอาไปยัดเขาหมด ลูกสาวกับลูกเขยก็เอากันลำนะสนุกขนาดมัน จึงก็หาให้มันไป ขี้ขา จริงใจไหมกัน เดี๋ยวมันก็มาเอาไปแล้ว เองก็สนุกกับมันนี่ เมื่อเวลาสนุกแล้ว ไหนล่ะจริงใจตรงไหนคนนี้เอา ดูในโลกนี้ใครจริงใจต่อกันเลยกันเนาะแม้ศาสนาก็จะสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าเก่าเข้ามาคนละบาทสองบาทมาสร้างโบสถ์ไปอะไรนี่ถูกหลอกอีกเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไป เข้าวัดได้ยังหลอกอีกตายแล้วก็เออญาติโยมทั้งหลายคนตายตายไปแล้วก็แล้วไปพวกเราก็ร่วมสมทบทุนเดี๋ยวจะเป็นทุนการศึกษาแก่โรงเรียนและทุนการศึกษาแต่วัดเดี๋ยวก็ทุนให้หมู่บ้านของเราเนี่ยทุนให้อนามัยเอาหลอกเอาเงินอีกไปตายหาที่เจ็บลงนะถูกหลอกอีก ไปบ่อนไหนอาจจะจริงใจเอาคนนี้ครับ อยู่ด้วยกันดีด้วยกันก็ ถ้าทำดีก็แกอย่างนี้ให้ฉันสักทวะว่าเด้ ไอ้จริงก็เหมือนกันฉันทำกับข้าวให้แกกินดีๆเด้ล่ำฉันสักทวะว่าเด้ไหนจริงใจเอา ต้มทั้งนั้นแหละ ไปหาหัวมันนกมาได้ถุงหนึ่งเขาบอกนะเอานะ ขอบายจักหน่อยได้ยายตุ๋ม <laughs> จริงใจไม่ยายตุ๋ม หัวมันนกยังจะขอหอมแก้มเจียวๆยายตุ๋ม นะจริงใจตรงไหนยายตุ๋มเอาคนเอา ไหนจริงตรงไหน ดมของเหี่ยวเหี่ยวยันยันอย่างนี้ตะเกียวว่าเงิน แกมาดมของยาน แต่ว่าอย่างนี้นี่มันยานเหมือนแต่ตะเกียวเออแกจะมาหลงอะไรก็ของยันยานระวังนี่จริงใจ แกจะมาหวงของยานนี่ว่า นี่ยานตรงเตงมันแล้วเป็นพยานเป็นสักขีพยานว่าฉันนี่ยานหมดแล้วว่าจะมาเอาอะไรก็ของยันยานนี่จริงใจระวังนี่ยายตุ๋ม แกจะมาเอาอะไรว่า เอาจนหย่อนยานหมดแล้วแกเอาตั้งแต่ยังตุ้มๆอยู่ดอกบัวเดี๋ยวนี้เหี่ยวยานมาเลยแกยังจะเอาอีกนี่ <laughs> พูดเบาๆนะยายตุ๋มนะ <laughs> แกเอาไม่ได้ก็ค้ำเอานี่ว่างี้ ให้รู้ท่านนี่จริงใจดีไหมยายตุ๋มบางนี่แล้วก็ปลงก็นี่ปลงแล้วก็มันไม่เที่ยง มันเหี่ยวเลยเหี่ยวยานเหี่ยวยานเหี่ยวยานอันนี้ของแท้ของแท้คืออันนี้พอเรารู้ของแท้นี่จริงใจ คราวนี้ก็พูดจริงใจต่อกันไม่หลอกกันแหละ ไม่ต้องไปกลบเกลื่อนว่าเอาเงินมากลบเอาลูกหลานมากลบอันนั้นไม่ต้อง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  หลอกทั้งนั้นมันจะหลอกใช่เองไหมเฮ้ย มันจะเอาหลานมาให้นี่มันจะเอากระจะจริงจะมาอ่ะ จ้าจ้าปูจ้าปูจ้าว่า หนูค่าเทอมหนูว่าจริงใจ จะหลอกเอาสตังค์เองก็เห็นนี่ยิ้มเขาเรียกปู่จ๋ายาจ๋ายิ้ม กี่ขาอ่ะกี่ขากี่หูกี่คุยก็ออกจริงใจไหม เองก็ว่าเมตตาใหญ่เนาะ รู้ไหมเมตตาอะไรอยากให้มันรักเอง <laughs> ลงทุนให้มันรักเอง เฒ่าแก่แล้วมันจะได้มาปิดตาปิดตาเองหลับตาตาย มันไปอยู่โรงพยาบาลมันจะได้ป้อนข้าวป้อนน้ำ ลงทุนเนี่ยเลย นะ ให้มันหมื่นหนึ่งเงินน่ะหวังอะไร <laughs> นักธุรกิจนี้ <laughs> จริงใจไหม ขณะเราเมตตาเมตตาเนี่ยยังไม่จริงใจเลย ยังอยากให้มันว่าเองดีอีก <laughs> หาเสียงกับมันนี่ เป็นสสนี่ไม่ตัก เห็นแล้ว บ้องหูจะกีเหรอ เห็นแล้วไม่มีใคร แกรู้อย่างนี้แล้วแกก็หัวเราะนะในโลกไม่มีอะไรหรอก <laughs> อย่ามาหลอกกันเลยว่างั้นแต่บางทีบอกเขาไม่ได้แล้วก็บอกในใจนะเออเดี๋ยวก็เครียดอีกบ้านี้สามเมตตาจะว่าไม่จริงใจอีก ที่ให้มันไม่อยากให้มันว่าดีแล้วอยากให้มันรักเองเหรออยากไปต่อล่าเพื่อให้มันมาหาเองเหรอ เอาเงินให้มันเพื่อล่อให้มันมาหาเองเออ จริงใจไหมคน เฒ่าแก่แล้วก็โหยหา ลูกหลานเลย จริงใจไหม ไหนมันจริงตรงไหนล่ะตัวนี้ ก็รู้จมูกเจ้านั่นอยู่ก็รู้จมูกอะรู้จมูกเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเกิดไปแล้วก็ดับเกิดแล้วเดินเกิดดับเกิดเกิดหายใจเข้าดับเกิดหายใจออกดับเกิดหายใจเข้าดับเกิดหายใจออกดับแค่นี้แหละนี่จริงใจ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณีโชติระโสยถาสติติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเรภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวทันเตอายุโนสุขังภะ ลัง ลา